สวัสดีครับท่านสื่อมวลชนครับขอบพระคุณนะครับวันนี้ มี3ประเด็นหลักๆนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของการเตรียมความพร้อมในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับวันนี้พรรคได้รับเสียงสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนครับที่จะให้เร่งแก้ไขรัฐธรรมนูญให้จบโดยเร็วนะครับไม่ให้เป็นเรื่องคาราคาซังทิ้งไว้ในสภาผู้แทนราษฎร โดยในวันอังคารที่ 25 ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับพรรคก็จะเรียกประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคทั้งหมด เพื่อทำความเข้าใจถึงทิศทางในการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับ 50 ที่มาจากการปฏิวัติรัฐประหาร แล้วก็มาจากสภานิติบัญญัติแห่งชาติที่เกิดขึ้นจากคณะ มนตรีความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าคมช.ในยุคนั้นนะครับ ทั้งนี้พรรคไม่ได้ติดใจนะครับที่จะทำประชาพิจารณ์ก่อนเพราะถือว่าเป็นไปในทางทิศเดียวกันครับ เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับที่ประชาชนได้เรียกร้องให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ นอกจากนี้ครับก็สอดรับกับแนวทางที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้แนะนำว่าอยากจะให้มีการทำประชาพิจารณ์ และก็สอดรับกับพรรคร่วมรัฐบาลเมื่อวานนี้นะครับที่เห็นควรว่าจะควรทำประชาพิจารณ์ นอกจากนั้นครับ ในส่วนของสมาชิกวุฒิสภาทั้งแบบสรรหาและก็แบบเลือกตั้งก็พูดคุยกับสมาชิกพรรคเพื่อไทยหลายครั้งนะครับว่าการโหวตรัฐธรรมนูญจะวาระ3หรือทำประชาพิจารณ์ก็ขอทำให้อย่างรวดเร็วจะได้จบเรื่องนี้ไปนะครับ นอกจากนี้ครับยังมีการพูดคุยกันถึงกับดักของรัฐธรรมนูญฉบับ 50 ว่ามีปัญหามากมายแล้วก็เป็นกับดักสำคัญนะครับที่ทำให้การพัฒนาประเทศนั้นเดินไปได้อย่างล่าช้า ซึ่งวันอังคารที่ 25 นี้นะครับก่อนการเปิดประชุมสภาสมัยนิติบัญญัติแห่ง ในวันที่ 28 เนี่ยนะครับวันที่ 25 จะชี้แจงสสก่อน แล้วก็ส่งเป็นเอกสารนะครับเพื่อให้ทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ที่ ติดตามเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับส่วนกระบวนการในการแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยการทำประชาพิจารณ์เนี่ยนะครับ ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับที่จะออกมาระบุว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นกฎกติกาใดครับพรรคเพื่อไทย มั่นใจในกฎกติกาที่มีอยู่ ไม่ว่าจะเป็น 23 45 หรือจะ 11 ก็สุดแท้แล้วแต่กกต.นะครับที่จะแจ้งออกมาให้ประชาชนผู้มีสิทธิ์ไปใช้เสียงนะครับในการลงมติในการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งพรรคก็จะเริ่มทำความเข้าใจกับสส ว่าเรื่องใดที่เราจะแก้ไขเพราะอะไรเราจึงแก้ไข และทำไมแก้ไขเมื่อแก้ไขแล้วจะดีอย่างไรนะครับก็จะอธิบายให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบ ส่วนตัวผมนะครับในฐานะหนึ่งเสียงในสภา ไม่ว่าจะเป็นการโหวตวาระ3หรือว่าจะทำประชาพิจารณ์ผมไม่เกี่ยงเลยครับเพราะว่าการโหวตวาระ3เนี่ยก็ผ่าน 1-2 มาแล้วอภิปรายกัน7วัน7คืนมาแล้ว รู้แล้วว่าปัญหาของรัฐธรรมนูญฉบับ50นั้นมีอะไรที่เป็นปัญหาบ้าง สุดท้ายทั้งสวสส ก็เห็นตรงกันนะครับถ้าเกิดไม่มีกรณีศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยวาระ3มันผ่านไปนานแล้ว แต่เมื่อมีเงื่อนไขที่จะต้องไปทำประชาพิจารณ์ก็ยินดีนะครับที่จะต้องทำประชาพิจารณ์โดยกลับไปถามประชาชนอีกครั้ง ในช่วงปีหน้านะครับ นอกจากนั้นครับ ขอเรียกร้องไปยังพรรคประชาธิปัตย์ครับว่า ท่านออกมาคัดค้านทุกครั้งเลยนะครับโดยเฉพาะการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ไม่อยากจะบอกว่าท่านเป็นลูกอีช่างค้านนะครับ อะไรที่ท่านทำแล้วตัวเองไม่ชอบใจไม่ถูกใจ ท่านก็ค้านอยู่ร่ำไปครับ แล้วก็ยังวนเวียนอยู่กับอดีตนายกทักษิณ วันนี้อะไรที่ ตัวเองคิดว่าไม่ถูกต้อง ไม่ชอบ ก็จะออกมาพูดเช่นนี้ใช่หรือไม่นะครับ และขอเตือนไปยังพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ท่านช่วยทบทวนความจำครับ อย่าเป็นอัลไซเมอร์ครับตอนท่านเป็นรัฐบาลท่านก็พูดไม่ใช่เหรอครับว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มีปัญหา ท่านไม่ได้พูดอย่างเดียวนะครับตอนท่านเป็นรัฐบาลเป็นนายกรัฐมนตรีท่านรูดปื๊ดแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวนะครับที่ตอนนี้ท่านทำเป็นลืมนะครับ